สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา วิชาบัญชีบริหารทุกท่านครับคลิปนี้ อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการจัดทำงบประมาณค่าใช้จ่ายขายและบริหาร สาม อี พี ที่แล้ว ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นการจัดทำงบประมาณต้นทุนการผลิต ประกอบด้วยงบประมาณวัตถุดิบทางตรง อี พี ยี่สิบสอง งบประมาณค่าแรงทางตรง อี พี ยี่สิบสาม งบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิต อี พี ยี่สิบสี่ สาม อี พี ที่แล้วมามันเป็นค่าใช้จ่ายหรือเงินสดประมาณการจ่ายฝั่งโรงงานที่เราใช้ในการผลิต ตอนนี้ อี พี นี้ก็มาดูเงินสด จ่ายฝั่งสำนักงานบ้างก็คือเพื่อส่งเสริมการขายนั่นเองก็คือขายและบริหารพวกบัญชีการเงินฝ่าย เอช อาร์ พวกนี้ครับ โอเคไหมครับอ่ะพอเข้าใจ concept แล้วตามอาจารย์มาครับข้อมูลเพิ่มเติมที่เราต้องการเพื่อจัดทำงบประมาณค่าใช้จ่ายขายบริหารเราก็ใช้แนวคิดต้นทุนตามพฤติกรรมเหมือนกันก็คือต้นทุนรวมของ ของค่าใช้จ่ายขายบริหารทั้งหมดเนี่ยจะต้องประกอบด้วยต้นทุนคงที่กับต้นทุนผันแปร เห็นไหมครับเราใช้พฤติกรรมของต้นทุนเป็นตัว จัดสรรเป็นตัวแบ่งต้นทุนรวมอ่ะมาดูค่าใช้จ่ายขายบริหารผันแปรบ้างครับข้อมูลเขาบอกว่าสินค้าที่ขายหนึ่งชิ้นเห็นไหมครับตอนนี้ใช้หน่วยที่ขายแล้วนะอย่าสับสนกับ อี พี ยี่สิบสี่ นะใครไม่ได้ดู อี พี ยี่สิบสี่ ไปดู ตอนนี้ค่าใช้จ่ายขายบริหารผันแปรใช้สินค้าที่ขายต่อชิ้นมีค่าใช้จ่ายขายบริหารผันแปรสองบาทห้าสิบตังค์ ค่าใช้จ่ายขายบริหารคงที่อันนี้เขาแจกแจงมาให้เราเขาบอกว่าอย่างนี้ครับมีค่าโฆษณาต่อไตรมาส หนึ่งพัน บาท เพราะนั้นไตรมาสละพันบาทนั่นเอง ค่าเบี้ยประกันภัยไตรมาสที่หนึ่งเท่านั้นนะครับก็คือ สามพัน บาท เงินเดือนต่อไตรมาสก็คือไตรมาสละนั่นเอง ห้าพัน บาท ภาษีไตรมาสสี่ เฉพาะไตรมาสสี่นะ สองพันห้าร้อย บาท อาจารย์สมมุติว่าทั้งผันแปรและคงที่ของ ของ ของค่าใช้จ่ายขายบริหารอาจารย์สมมุตินะว่าไม่มีค่าเสื่อมถ้ามีค่าเสื่อมล่ะเราก็เอามาหัก เอาค่าเสื่อมมาหักออกเพื่อหาประมาณการเงินสดจ่ายเหมือนกันเลยเก่งครับเหมือนงบ ประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตที่อาจารย์ ทำให้ดู ในงบ ในงบที่แล้วหรือ อี พี ยี่สิบสี่ ลองลองย้อนกลับไปดูนะครับอ่ะมาดูกันครับว่า แล้วเราจะจัดทำยังไงจากข้อมูลที่เรามีในหน้าจอครับก่อนอื่นครับก็แน่นอนครับเราก็เอาปริมาณการขายหรือหน่วยที่จะขายมาตั้งก่อนครับตัวนี้มาได้อย่างไรครับนักศึกษาก็ต้องไปดู อี พี ยี่สิบ งบประมาณการขาย ที่เราเริ่มทำงบแรกเลยเห็นไหมครับย้อนกลับไปดูอาจารย์ไม่ย้อนละอาจารย์ก๊อปปี้มาเลย เราประมาณการว่าไตรมาสหนึ่งปีหกสองเราจะขายห้าร้อยชิ้นไตรมาสสอง แปดร้อยชิ้นไตรมาสสาม เจ็ดร้อยชิ้นไตรมาสสี่ เก้าร้อยชิ้นทั้งปีงบประมาณสองห้าหกสองก็คือเอามาบวกกันก็คือ สองพันเก้า ร้อย ชิ้นมาดูเลยครับค่าใช้จ่ายขายบริหารผันแปรต่อชิ้น หรือต่อหน่วยสองบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบทั้งปีก็สองบาทห้าสิบจากนั้นก็เอาสองบาทห้าสิบเนี่ยครับไปคูณกับหน่วยที่ขายในแต่ละไตรมาสหรือทั้งปีเราก็จะได้ค่าใช้จ่าย ผันแปร ในแต่ละไตรมาสทั้งปีก็คือไตรมาสหนึ่งห้าร้อยชิ้นชิ้นละสองบาทห้าสิบเอามาคูณกันนะครับก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นี่คือค่าใช้จ่ายขายบริหารผันแปรไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองล่ะก็จัดการ copy สูตรเลยครับแล้วก็ลากเนี่ยนะครับเราก็จะได้ค่าใช้จ่ายไตรมาสสอง ไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วก็ทั้งปีเห็นไหมครับพอได้ค่าใช้จ่ายขายบริหารผันแปรแล้วปุ๊บพักก่อนครับเพราะต้นทุนรวมประกอบด้วย ต้นทุนผันแปรกับต้นทุนคงที่ตอนนี้มาดูต้นทุนคงที่บ้างครับตอนนี้ต้นทุนคงที่เขาให้เราแจกแจงใช่ไหมครับว่าไตรมาสไหนเป็นค่าอะไรเท่าไหร่แล้วก็จัดการเลยครับค่าโฆษณาเขาบอกยังไงครับค่าโฆษณา หนึ่งพัน บาทต่อไตรมาสอาจารย์ก็จัดเลยเท่ากับ หนึ่งพัน บาท เท่ากับ หนึ่งพัน บาท เท่ากับ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หนึ่งพัน บาททั้งปีเท่าไหร่ครับไตรมาสละ หนึ่งพัน ปีหนึ่งมีสี่ไตรมาสก็จัดการเลยครับเอามาบวกกันครับ ไตรมาสครับปีหนึ่งมีสี่ไตรมาสก็ สี่พัน ทั้งปีต่อไปครับค่าเบี้ยประกันภัยดูครับไตรมาสหนึ่งเท่านั้น สามพัน เกิดขึ้นจ่ายเฉพาะไตรมาสหนึ่งเท่านั้นแล้วก็จ่ายไตรมาสหนึ่งทั้งปีล่ะก็เหมือนกันครับอาจารย์ก๊อปปี้สูตรเลยครับเพราะเมื่อกี้อาจารย์ใช้สูตร summation แล้วเดี๋ยวเขาก็บวกเลยครับ ต่อไปเงินเดือนครับเงินเดือนต่อไตรมาส ห้าพัน เท่ากับ ห้าพัน บาท เท่ากับ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท ห้าพัน บาททั้งปีล่ะก็ขอยืมสูตรมาเลยครับ ลากลงมาอาจารย์ขอลากลงมา ตรงนี้เลยนะครับก็เป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อไปค่าภาษีค่าภาษีก็บอกว่าจ่ายไตรมาสสี่เท่านั้นเท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อย อาจารย์ก็เท่ากับ สองพันห้าร้อย เขาก็เด้งให้อาจารย์จากนั้นรวมค่าใช้จ่ายขายและบริหารคงที่ความหมายคือรวมเฉพาะตรงนี้ก่อนนะเห็นไหมครับเฉพาะตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปรวมกับผันแปร หายอดรวมตรงนี้ก่อนเพราะว่าค่าใช้จ่ายขายบริหารคงที่เขาเขามีรายละเอียดแล้วก็รวมเราจะได้เห็นภาพรวมต่อไตรมาสเราก็ตั้งแต่บรรทัดนี้เลยครับโฆษณาบวกเบี้ยประกันบวกเงินเดือนบวกภาษีเห็นไหมครับตอนนี้ภาษีไม่มีเราเดี๋ยวเราจะขอยืม สูตรนี้ลากไปทางมือขวามือ เท่ากับ เก้าพันห้า บวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเห็นด้วยครับจากนั้นก็ขอยืม pattern นี้ครับลากยาวเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะหา ยอดค่าใช้จ่ายขายบริหารคงที่ไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วก็รายปีให้เราเอง จากนั้นตอนนี้เราได้แล้วเราก็หาค่าใช้จ่ายรวมได้แล้วเห็นไหมครับเนื่องจากว่าทั้งผันแปรคงที่โจทย์บอกว่ากรณีนี้นะบอกว่าไม่มีค่าเสื่อมเราก็ assume ว่าอันนี้คือจะต้องจ่ายเป็นเงินสด อันนี้ก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดเพราะมันไม่มีค่าเสื่อมจากนั้นเราก็มาบวกกันได้แล้วครับก็คือเอาค่าใช้จ่ายผันแปรรวมไตรมาสหนึ่งนะครับทำอะไรครับบวกใส่เครื่องหมายบวกครับค่าใช้จ่ายขายบริหารคงที่ไตรมาสหนึ่งเห็นไหมครับเดี๋ยวเราก็ยืม pattern นี้ลากยาวเหมือนกันครับก็จะได้เร็วนี่คือ ต้นทุนรวมของไตรมาสหนึ่งหรือพูดง่ายๆว่า ประมาณการเงินสดจ่ายไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองแล้วก็ทั้งปีเห็นไหมครับ ตรงนี้เราคิดจากแนวแนวดิ่งใช่ไหมครับคือตัวนี้บวกตัวนี้งั้นมาคิดจากแนวนอนทดสอบอีกทีครับ เห็นไหมครับว่าแล้วตัวนี้บวกกันได้เท่ากับสามหก สามหกเจ็ดห้าศูนย์จริงเปล่าแต่เราแทนที่เราจะใช้แนวดิ่งเราใช้แนวนี้นะครับแนวนอน ครับเพื่อเช็คสอบ เป๊ะเลยใช่ไหมครับสามหกเจ็ดห้าศูนย์ตัวนี้ มาจากตรงนี้บวกตรงนี้ เห็นไหมครับแต่ไอ้สามหกเจ็ดห้าศูนย์ตัวนี้ล่ะ มาจากแถวนี้ครับอาจารย์ถ้ามันตรงกันไม่ขาดหายไปสักบาทสักสักห้าสิบตังค์ก็ถือว่าเราเรียบร้อยแล้วฉะนั้นปิดงบประมาณค่าใช้จ่ายขายบริหารเพื่อหากระแสเงินสดจ่ายฝั่งสนับสนุนการขายฝั่งสำนักงานเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วถ้านักศึกษาชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ